สวัสดีครับ นะคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการบำรุงดอกลำไยนะครับ ในช่วงก่อนดอกจะบานนะครับ นะช่วงนี้เป็นช่วงดอกตูมนะครับ เนี่ยใบที่ออกมาก็เริ่มแก่แล้วก็นะเป็นดอกเทิร์นใบนะครับ นะตัวที่ผมจะบำรุงนะครับก็จะมี 3 ตัวนี้หลักๆนะครับนะตัวที่ 4 ก็เป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ เรามาดูตัวแรกนะครับก็คือ โบโลแคลนะครับเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ นะแคลเซียม 9% นะครับโบรอน 2% นะครับเป็น แคลเซียมโบรอนคีเลตนะครับ ตัวต่อมานะครับก็ <coughs> จะเป็นเมกะซิงค์นะครับ เมกะซิงค์ก็จะเป็นธาตุสังกะสีนะครับในรูป EDTA นะครับ 9% นะแล้วก็ ท็อปเอ็นนะครับ เป็น ปุ๋ย 30 00 นะครับเป็นปุ๋ยน้ำ นะ ตัวนี้เป็นสารเสริมประสิทธิภาพ นะ กับน้ำ 1,000 ลิตรนะครับก็จะใช้โบโลแคลที่ 5 ขีดนะครับเมกะซิงค์3 ขีด นะท็อปเอ็น 1 ลิตรนะครับ นะอย่าลืม ฆ่าแมลงด้วยนะครับ นี่ตัวนี้เลย นะเดี๋ยวเราไปดู นะสภาพดอกลำไยกันนะครับ นี่นะครับก็เป็น สภาพดอกลำไยนะครับพัฒนาการเขาก็จะประมาณนี้ นะทำสารได้ 45 วันนะครับ เนี่ย ดกมากครับดอก นะแล้วเดี๋ยวเราก็ ใช้สูตรนี้นะครับเพื่อที่จะมา ทำโครงสร้างนะครับทำโครงสร้างให้ดอกเขาสมบูรณ์นะครับดอกเขาอ้วนเขายาวนิดนึงนะครับ นี่ นะดอกยังไม่บานนะช่วงนี้ก็จะบำรุง สูตรนี้นะครับ นะเดี๋ยวช่วงดอกบานก็ นะจะเริ่มใส่ ยาฆ่าเชื้อราด้วยนะครับ นะตอนนี้ดอกยังไม่บานนะครับก็ยังไม่ใส่ยาฆ่าเชื้อรา ก็จะบวกยาฆ่าแมลง อย่างเดียวนะครับ เนี่ยสภาพ ดอก นะเราก็จะมาดูแลในเรื่อง แมลงด้วยนะครับไม่ให้เขากินดอก นะครับ เนี่ยเขาก็เริ่มจะนะเป็นทรงดอก นะเริ่มจะมี ก้าน ดอกยาวขึ้นมาแล้วนะครับ กำลังสวยงามเลยครับ ฝั่งนี้อันนี้ทำสารที่หลังครับ อันนี้10รู้สึกจะ29เมษายนนะทำสาร19เมษายนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งคนละโซนนะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา ติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าหลังจากใช้สูตรนี้แล้วนะ เราจะนะต่อไปเราจะบำรุงแบบไหนนะครับ ในช่วงดอก เริ่มจะบานนะครับ หลังจากนี้ก็คงเขาก็จะเริ่มบานนะครับ เริ่มบาน นะ เนี่ยรู้สึกว่าบางช่อเริ่มจะแอบบานบ้างแล้วนะครับเนี่ย นี่ แอบบานบ้างแล้วก็มี นะเดี๋ยวเรารีบบำรุงกันก่อน ที่ดอกเขาจะบานนะครับเพื่อทำโครงสร้างให้ดอกเขาใหญ่ นะครับดอกเขาแข็งแรง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ